ซุ่ม สักปลาน้ำเลิกนะครับเนาะ น้ำเลิกนี่ระดับน้ำก็จะอยู่ประมาณ เมตร ถึงเมตรห้าสิบนะครับ
อุ้ยโอ้ ไอ้ดิอยู่บ่ ต่ำอยู่ต่ำอยู่โอ้ตึกตักตึกตักเลยครับ อาจจะเป็นปลาอีจนเด้อต่ำโอ้ยปลาสลิดปลาคอไก่ครับ โอ้ยตัวใหญ่เลย ไหนเยอะเนี่ย
แต่เกือบตัวนี้นะ
สวัสดีครับเต้ยบ้านนอกครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาหาปลาอยู่หนองทุ่งใหญ่ ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีครับ ก็จะใส่ ซุ่ม สักปลาน้ำเลิกนะครับเนาะ น้ำเลิกนี่ระดับน้ำก็จะอยู่ประมาณ เมตร ถึงเมตรห้าสิบนะครับ ก็จะประมาณเพียงเอวเท่านี้แหละนะครับถือว่าเลิกสำหรับการสักซุ่มเลยเนาะ อ่ะรุ่นเบิ่งครับ การ สักซุ่มน้ำเลิกหรือวิธีการแก้โค่นป่าไผ่นะครับ อ่ามื้อนี้มาผู้เดียวนะครับรุ่นเบิ่งจะมีปลา ให้เฮาสักบ่เนาะจะพอได้ปลาไป เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่ครับ นะ
<laughs> ปุ่นครับพดบุกบุกข้างหน้าปุ่น อุ้ยไงเลยปลาตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาดินี่ พดบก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 ขึ้นมานี่ไงเลยครับ โอ้ อืม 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 กดดีๆก่อนครับโอ้ งานะครับ ต้องกดซุ่มดีๆกันค่อยค่อยเอาปลาได้เนาะ กดบ่ดีปลาก็จะออก ปลาอยู่อยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะออกบ่ทันละเพราะว่า หูละหลายครับ ปลาอยู่อยู่ ใจเย็นๆนะเนาะ จักหน่อยครับ กดซุ่มดีๆก่อน คันถือปลาแล้วบ่กดซุ่มดีๆปลาก็จะออก เดี๋ยวผมเหยียบเบิ่งรอบซุ่มก่อนครับว่ามันมีหู เพราะว่าตอนนี้ ชัวร์อยู่ว่ามีปลา ปลาตามมืออยู่ อย่าแต่มันออกทันละ เอาบัดนี้ ปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุกค่อยเอาแน่เนาะเพราะว่า อันตรายครับถือปลาดุกปักเที่ยหนึ่งเราปวดปวด ปลาดุกน้องเนี่ย ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วได้แล้วป๊าดใช้เวลาจับโดนแน่เด้อครับ ตัวนี้ เอ้าตัวบ่ใหญ่ปานใดครับคุ้มยาก แต้มแรกเข้าเป็นปลาดุกครับ งามงามงาม โอ้ จับได้สองเทื่อแล้วครับแต่ว่าบ่ได้กดมันแห้งมันก็สะบัดมือออกเนาะ เพราะว่ามัน ย่านมันปักครับ มันปักนี่ก็คือจบเลยดิสักซุ่มต่อบ่ได้ละ ช่วงนี้ฝนตกใหม่ๆปลาดุกก็จะหลายแน่ครับ <laughs> ข้างหน้าครับ ทางนี้บ่มี อู้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ปลาสลิด น้ำบ่เลิกปานใด อุ้ย ปลาคอด้วย บุ้ยว่าเป็นปลาสลิดกับปลาคอ โอ้ยนึกว่าปลาสลิดปลาคอเสยครับ โอ้ยตัวใหญ่เลย <laughs> มาแล้วมาแล้วมันมันมัน โอ้ผมนึกว่าปลาสลิดที่ไผ่คอยครับ จับลงไปปลาคอเสยปลาคอมันจะจับง่ายกว่าปลาสลิดด้วยครับ อ้าว โอ้ครับ ตัวนึง เอาตัวพุ่นเอาตัวพุ่น อยู่ครับอยู่ ปลาสลิดเอ้ย ผมงามอยู่ซ้ำนี่ก็ได้ อืมมือ ปวดแห้งดิ โอ้ย โอ้ย อื้อไฟหนึ่งครับข้างหน้าพุ่นมีไฟหนึ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะไฟงามๆด้วยเหรอไปสุดนี่อุ้ยไปแล้วครับไปแล้วอู้ปลาตัวนี้ตัวงามดินี่สุดใช่ล่ะโอ้บ่สุดไปเรื่อยๆครับปุ่นปุ่นปุ่นหมดแล้วหมดอยู่นี่ละบ่ปลาคอกับปลาดุกครับตัวนี้โอ้ลมป๊าดโถลมแห้งครับสักบ่ลงปลายังพันเห็นตัวอยู่ครับโอ้เดี๋ยวตีเคลียร์มันก่อนมุดเลิกไหมครับป่าอุ้ยอยู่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 โอ้ยมุดเลิกปลาอย่างปลาคอครับโอ้พอเอาขาเคลียร์เบิ่งก่อนมันค่อยจะขึ้นมาให้เห็นโอ้ยงาครับอ่าปกเทิงน้ำนะครับให้มันบ่ฮ้อนครับมันบ่ฮ้อนมันก็บ่ตายเนาะว่าแม่นปลาดุกปลาคอแถวยาวไปจังสั้นเหมือนปลาดุกเลยครับเหมือนไข่ปลาดุกเลยบางใดนี่มานี่บ่นี่ตัวนี้ละโอ้อืมสลิดครับสลิดตัวใหญ่อยู่โอ้ยอยู่ไสล่ะหญ้าหลายๆจังซี่ปลาสลิดเอายากยาก ปลาสลิดตัวงามอยู่ อาจจะเป็นหมูสลิดครับคันเขาอ้อมเอาอยู่แถวนี้ได้หลายดิ นี่ครับมีแต่ไผ่ปลาสลิด เต็มเลย เดี๋ยวผม อ้อมแถวนี้เอาปลาสลิดก่อนนะ ปลาสลิดตัวงามครับแถวนี้ไผ่ใหญ่งาม มันนี่ อาจจะสลิดหลายได้มั้ยโอ้เขาบ่ได้เลย อ้วนตัวอ้วนๆไม่ใช่ละ ใช่ละ ไป อืออุ้ย ปลาตัวนี้ ให้กรุบเลยครับ โอ้ สักถึงมองอยู่แต่ว่า มีหูออกบ่ทันล่ะครับ อุ้ยอยู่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  ปคอปคอ จับถึกตาหาง ปคอครับ ไผ่งามๆจากสีปลาคอ อืมแต้ม อืมอืม ตัวนี้ครับ อืม สักถึกมองอยู่แหละแต่ว่า ปลาจะอยู่บ่ทันหรอครับ อยู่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  ตามตึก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 อยู่นะเป็นปลาสลิด โอ้ยปลาแห้งว่ะปลา สลิดคือ เดี๋ยวครับ ปลาสลิดจับยาก อืม โตบ่ย่อยเด้อปลาสลิดวายุไผ่ใหญ่เด้อปลาโถ สลิดตัวนี้ นำคือมือเลยครับ วายุมันคือไผ่ใหญ่แท้ เรียกมันปลาคอ อ้วนความปลาสลิดไข่เด้ครับช่วงนี้ สลิดไข่ สลิด อ๋อเขาบ่ได้เลย หัวใหญ่กว่าปลาคอวันนี้ อืมขึ้นข้างหน้าคุณครับ ขึ้นก้อนเรื่อยอีกแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ปลายังกระซักไว้ก่อนแล้วปะ อุ้ย ปลาขึ้นสองไพ่ เบิ่งตัวปลาเอารถครับ ห้ามบ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปอดโถปอดไปเง่าแท้ โอ้ปลาคอเลยครับตัวนี้ หยุดให้บ่ทันละ ไปเง่าเลย มันจะมุดอยู่ดิครับ ไปต่อแล้วไปต่อแล้ว อืมดูอยู่ครับ ปลาสลิดว่าคือต่ำแห้งเถอะ ปลาสลิดอีหลีมึงเอาปลาสลิดคือไปแห้งเถอะ หาตัวบ่เห็นครับ โอ้ขึ้นมาเถอะ อืม โอ้ยมันไปแห้งตัวใหญ่ครับ เนี่ยเลี้ยงหุ้ยเลย ติดไหมก็ตัวงามเลย อ่านี่ไฟหนึ่ง ทางเบิ้ง โอ้ไพ่ไปทุกหม่อง แต่ว่า บ่หมุดครับ ไพ่ซื่อๆบ่หมุด พุดไพ่ป่า โอ้มีทุกหม่องครับ ปลาสลิดนะ หาหยังกัน อุ้ย อู้ ปลาตัวงาม ว่ามันปลาสลิดครับปลาข้อเสย เดี๋ยวต้องมุดเอาครับตัวนี้น้ำลึก โอ้ปลาคอปลาคอ ตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะแต่ว่าก็เป็นปลาคอ โอ้มันบ่แม่นไผ่ปลา สลิด อุ้ยปลาใหญ่ครับตัวนั้นปลาใหญ่ สุดไสน้อบัดนี้ อยู่นี่แหละครับนี่ จะอยู่นี่ละ โอ้ กดดีๆครับเดี๋ยวลองกดดีๆกัน โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ หัวมันออกได้ครึ่งนึงแล้ว หัวปลาออกได้ครึ่งนึงแล้วครับซูมมันเงิน กล้องกระตกน้ำมันออกครึ่งนึงแล้วขันมันตกคอนั่นไปดินี่ ไปจนมันบ่ไปเนาะ กล้องกระ ตกน้ำครับข้างในนี่ โอ้ หือ โอ้ยไปปลาคอครับไปปลาคอ อยู่บ่วะ มุดเด้อมุดเด้อ ไผ่อิหยังอยู่กลางๆปลาหญ้าน้อยๆให้เนาะบัดนี้ โอ้ยสักบ่ตรง โอ้ยมันถูกหญ้าเอ้ยถูกใบบัว เลยเฮ็ดให้ซุ่มบ่ลงบ่ตรงครับ โอ้ โอ้ตัวนี้ตัวยาวครับ จับยากครับ สวยสวยเลยครับตัวนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อยู่บ่ครับอยู่บ่ ไผเป็นตาอยู่ จักจะอยู่บ่ ต่ำอยู่ต่ำอยู่อู้ตึกตักตึกตักเลยครับ อาจจะเป็นปลาอีจนเด้อต่ำแห้งๆสิ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยปลาอีหยังวะ ปลาจนอีหลีครับโอ้ย ไงเลยดิ ซ้ำนี่ โอ้ จำปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยครับเวลาเราสักลงไปในปลาอีจนเนี่ย มันบ่มุดเนาะ ขึ้นใกล้เรือเลย สักเลยนะครับ โอ้ สุ่มเพียง ปลาอยู่อยู่ไหมครับ อ๋อจะมุดเล็กไปได้ทนละ ออกแล้ว โอ้ปลาครับ มุดออกมาแล้วผมจับได้อยู่ โอ้ยเกือบแล้วนี่ มุดออกแขนเสย หอดเขาฟังแล้วครับนะ เดี๋ยวเราเบิ่งปลารวมน้ำกันครับ ปลาทั้งหมดครับนี่ ปลาคอปลาดุก คอปลาสลิด
ปลาคอปลาได้ปะ
ได้เยอะนี่
โอ้ได้เกือบตัวนี้นะ
เดี๋ยว
งามนะสลิดเนาะ
น้องแต้ม จะขายคลิปนี่เฮ็ดกิจกรรมร่วมกัน
ไปเลย
หมก
คุกๆจังไงแล้วก็นั่นไปเลยบัด ปิดไปเลย
อ่ะสุกแล้ว อืม แกงปลาใส่เส้นครับนี่ละ
ตักเลยเด้อล่ะ แต่มันอันนี้สุกเลยตักเลย อ่ะ
โอ้ลมเย็นเย็นมาแล้ว เอ้าถ้าพูดกับมาตัวนั้นนะมันอ้อมมา
นี่เมนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเปลี่ยนจานหน่อยมันอ่าง
อย่าฝ่าอย่าฝ่า
อืมแซ่บค่ะแซ่บ
ข้าวนำกันครับ เรียบร้อยเนาะ มื้อนี้เราแกงปลาปลาดุกครับ กับ
ออมปลาดุก
อ่อมบ่
ออมใส่สินร่อน
อ่อมนะครับ
แกงกินร่อน
<laughs> พอได้หลายอย่าง
มาครับมามามากินข้าวแลงนำกัน
ครับ
มาเลยจ้า
มื้อนี้ ลมฝนสิตก
มันก็แลกน้ำกัน
ใส่ตะเวนจักหน่อย
อ้าวตอมบ่อยู่ ตอมมาบ่ได้ดอกฝนสิตกนะครับ
ลูกหลาน
ก็เลยบ่ได้มาเนาะ
หกโมง
ออมแกงอะไรล่ะ <laughs> แกง
แต่ว่าหมกมันจะน้ำน้อยกว่านี้เนาะ อันนี้เรา
หมก
แล้วอาบน้ำอาบน้ำนั่นอาบน้ำ
เราอั่นอ่อม
ออมออมใส่สิน
อ่อมใส่เส้นแล้วใส่น้ำ
อืม
พอได้ซดครับ
แกงใส่
ลาห่อหยังลูก
กินจักคำก่อน ร้อนอยู่
เฮาไข่เจียวยักษ์
อืม อืม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูก
บ่กินตำบักหุ่งฝีมือน้องแพมโดนแล้ว
เมื่อกินข้าวไปยังต้องน้ำตาไหลนำ
แม่มา
แม่
กินบางเงินจับจับอ่ะ
คือจั่งน้ำตานั่นแหละ
อืม
ไม่ฮอด
อืม แบบ
บ่ตำหลายมื้อแล้วเด้แพม
<coughs>
<laughs>
อ่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะ ต้องขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ ก็พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ เต้ยบ้านนอกขอลาไปก่อน สวัสดีครับ